Let's go เฟสตาดิอุสนะฮะวันนี้ก็จะพาลงที่ไหนก็ไม่รู้นะฮะที่ไหนเนี่ย
สนามบินเลยพี่
สนามบินนะฮะ นี่เขาบอกว่าเหมือนเราใช้ผิดประเภทอะ AK เขาพากันเซลใน stream เลยถ้าว่าใช้
ทำไม
AK ยิงนี่บอกว่าโดนรายงานแน่นะ
อ๋อ
พากันใช้
AK มันเขาไม่ใส่ scope กันหรอกพี่
เนี่ยเราพี่คนแรกไง
AK scope 4
แล้วไม่น่าจะมีใครทำตาม
ครับ
โอ้โห นี่ pro player เนี่ยว่ะ AK scope 4
เดี๋ยวรู้เลย
พี่ลองยิงโชว์ผมดิ
โอ้
โอ้โห
อุ้ยพี่คิม
ยติดคุณว่าทำไมมันค้างโอ้โหติดไอ้นี่นี่เอง
นี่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 อยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ยช่วยด้วยโดนยิงหลัง
มีแต่ท้ายปืนอ่ะเอาไปช่วยได้ไหมล่ะ
โอ้โห
อุ้ย
โอ้
อุ้ย
ไปช่วยดิพี่คิมอยู่ใกล้สุดน่ะไอ้ซี่
โห เดี๋ยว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 พี่มันอยู่ตรงไหน
สภาพกูจะช่วยใครได้เนี่ย เสื้อผ้านี่จะใส่
ไอ้กูไอ้
ระวังตรงหญ้า เออ
เจ้ามือพก
รอแป๊บกูมาแล้ว
จริง
หน่วยพยาบาลมาแล้วค่ะ
เร็ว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 พี่คิมเร็วกว่านี้
ช่วยหน่อยพี่คิมพี่คิม
ทิ้งเบรทิ้งเบร
พี่คิมช่วยหน่อย
ไหนวะ โอ้ยเหี้ยปุ่มติด
ทิ้งเบรดิ
ผมทิ้งยาให้เอาพี่คิมเก็บยาไปทำไมแล้วผมทิ้งให้เพื่อน
ไม่ได้เก็บอะไรเลย
ใครเก็บยา
ในกระเป๋าก็มีอะไรเนี่ย
พี่คิม
เอาไป
ยากับพี่คิมอ่ะสามกล่องอ่ะทิ้งทิ้งดิ
เอากูขอโทษกูขอโทษ เอาทิ้งมัวแล้วโอ้ย
เอา ต้นหวานเมาต้นหวานเมาต้นหวานเมา
ไหนพี่ขอกล่องนึง
แม่ง
นี่อยู่นี่อยู่นี่
จดยิบหาย
นี่เนี่ยกับกูไอเบ็ดกับกู
มึงว่ากูมีอะไร
อยู่นี่กูบอกแล้วว่าลงสนามบินมันวุ่นวายมึงเชื่อกูป่ะ
มึงว่ากูมีอะไร
ระวังนะระวังนะระวังนะข้างหลังก็มี
วิ่ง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 
ไม่มีปืนกับเขาเนี่ย
พี่คิมวิ่งตามตูดผมนี่เดี๋ยวพี่มีปืนแน่
โอเค ดีมากไอ้น้องกูได้ปืนแล้ว M16
ไม่ได้ปืนพกเลย
M16 โอ้โห
นี่แหละปืนเคาะอย่างดี
ได้เลยคิดซะว่าเรากำลังไปทหารนะครับ
โคตรวุ่นวาย
กูก็มัวจะเก็บของเนี่ยเพื่อนก็ร่วมไปสองเนี่ย
เฮ้ยตะนอนอยู่นี่อยู่ตึก
อยู่จุดไหนก็ข้ามไม่ได้หรอกมีปืนพก
เนี่ย กูมี M16 คูณ 4กู M16 คูณ 4เดี๋ยวกูฆ่าให้
ไอเบียดอยู่บนตึกอะเบียดมึงเห็นนะ
Mark location ดิ
เห็นแต่ไม่มี scope โดดลงมาแล้วเนี่ยโดดลงมาข้างล่างแล้ว
ไปดิไป
ใกล้กว่านี้ขอใกล้กว่านี้
ยำดิ
เจอแล้ว
มันวิ่งไปเนี่ยนี่วิ่งไปนี่วิ่งไปนี่แล้ว
เฮ้ยในบ้านนี่อยู่นี่เออนั่นแหละยัดเข้าไปยัดทำเลย
รอกูด้วย
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยฝั่งนู้นฝั่งนู้นเป้ฝั่งนู้น
ข้างหลัง มานี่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 กูดึงเองกูไม่มียานะไอเป็ด
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปไหนวะ
เก็บศพมัน
ขอสกาดิ
ศพมันขอดีพี
โอเคสวย
ใจเย็นนะใจเย็นนะ ไม่มีของเลยเนี่ย
เฮ้ยคุณภาพเว้ย
สวยเฮ้ยโดนตี้อื่นยิงอ่ะตี้อื่นยิงอ่ะ
เฮ้ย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 
โห
อ๋อกูเห็นแล้วกูเห็น
เยอะว่ะ
โอ้ ล้มแล้วไอ้หนวด
พี่คิมเดี๋ยวอยู่เฉยๆพี่หลบหลบไปหลบไปหลบไป
ข้ามมาเลยข้ามมาเลย
เดี๋ยว
ยัดกว่า
มันลงมาแล้วมันวิ่งลงมาแล้วมันว วิ่งลงมาแล้ว
โอ้โห มาไหมมาไหม
ไม่แม็กยัดกูอ่ะเป็ดสองตัวเลยว่ะ
เอ้ยยัดโอ้โหไอ้เหี้ยวิ่งล้มเลยสัตว์นี่นี่อยู่นี่วิ่งมาแล้ววิ่งมายัดแล้ว
โอ้โหกูจะเป็นลม แบบเราปั๊มยาก่อน
ตำรวจ สองสามตัวเนี่ยฝั่งนี้น่ะ
โอ้โห
โอ้เหลือพี่คิมคนเดียวพระเอก
โอ้ไม่ทันหาอะไรเลยยังไม่ทันจะปั๊มเลือดเลย
ของโคตรกากเลยปืนก็อยากกาก
แล้ว บอกแล้วมันวุ่นวายอยู่เนี่ย
Wow.